ผมมาเล่น Stick War 3ในเอ้ยมาได้ไงก่อนมาได้ไงก่อนเฮ้ยนี่มันบอกว่าเปิด ก่อนได้เปรียบดิไอ้พวกทุเรศ เฮ้ยนี่มันนึกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะชัดเลย โอเคดูนะ ตรงๆนะเฮ้ยอาเทยอสมา damage ตีโคตรแรงแต่เจอยักษ์แน่นอนตีรันฟันแทง นี่ยักษ์มาเลยเปิดมาก็เจอยักษ์แล้วนี่ไอหวานล้านหน้าก่อนหน้านี้แกมึงทำอะไรกับกูไว้วะไอ้ควาย มึงเป็นหัวเนาะ ก่อนหน้านี้มึงทำอะไรกับกูไว้ไอ้สัส มันมีขอไปเล่นหลังไมค์มานะครับท่านผู้ชมผมก็เลยแบบก็ทำไมครับผมก็แอบเล่นหลังไมค์มาเนี่ย แอบเล่นหลังคลิปมาเลยแอบเล่นอะแอบเล่นไม่ได้ลงนะ พอดีผมขี้เกียจลงถ้าผมลงไปอีกอะมันจะทำไปสักประมาณหลายตอน แล้วผมนั้นขี้เกียจ ทำแล้วผมก็เลยเอาสักประมาณ2 ตอน 2 ตอนก็พอแล้วครับ โอ้ไม่นะหวานรัดหน้ามา เอ้ยอาเทียครับพี่ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่พี่ครับใจเย็นนะครับ นี่พี่จะต้องสู้แบบเอาจริงเอาจังแล้วเฮ้ย มาเลย เอามาเลย มาเลยมีหัวหน้าอยู่นะเอาเลยสปาร์ตันเอ็งสู้ตายนะเฮ้ย แบบดาพาดูแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้นุ่นโกงกายไม่ปล่อยตู้ไปปล่อยตู้ปล่อยตู้ช่วยคอยแน่ โอ้โหสภาพนี้แหละไอ้หวานล้านหน้าเฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ไอ้ไก่เอ็งหนีทำเพื่ออะไรวะโอเคขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เมื่อกี้มึงพูดว่านะสัตว์ เอ้ยมึงจะเสีย เชี่ยไอ้หวานล้านหน้ามาเว้ย อ้าวเฮ้ยที่ไหน กูไม่มีตัวฮิวเว้ยแต่กูจะเอานักเวทมาเป็นจอมขมังเวท อ้าฮ่าฮ่า สมน้ำหนัก ไอ้นี่เนี่ย ไอ้หวานล้านหน้าบุกหวานล้านหน้าบุกมา ถอยโอ้ยโอ้โหอาร์ทยอสอาร์ทยอสสู้ อาร์ทยอสสู้งั้นลุมหลังมันล้วงหลังมันล้วงหลังมันย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อม บอกเลยถ้าแกเจอไซฟอนกับอาร์ทยอสมาด้วยนี่แกตะแกไม่รอดแน่ไอ้หวานรัดหน้า บอกเลยถ้าไอ้หวานรัดหน้ามันเจอเมื่อไหร่นี่ยากแล้ว เพราะถ้าเจอไซฟอนด้วยนี่หนึ่งหนึ่งกันเลย final กันเลย เป็นเอโอมันติดมาโอ้โห มียักษ์ด้วยแต่ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับไอ้ด่านที่ไอ้บอสที่แหละครับผมไปเจอในคลิปมา ดีนะที่มันมียักษ์อ่ะ อ้าวทีนี้ก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยไอ้หวานล้านหน้า ได้มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ควาย เย้ บอกเลยไอ้หวานล้านหน้าเลือดยังไม่ลดอ่ะ ถ้าหวานล้านหน้าตายตอนต้นนี้บอกเลยนะยากแน่ บุกเลย บุกเลยตอนเนี้ยตอนนี้ต้องบุกแล้ว เพราะพวกเรานั้นต้องใช้นักธนูเลย ยิ่งที่มันมีบวกไอ้นี่อยู่ บอกเลยว่ามันแน่แบบปังนะเว้ย ทั้งที่ได้มาเอ้ยไม่ใช่แล้วเริ่มเบียร์โฟคิงแล้วตอนเนี้ย จำได้เลยโฟคิงอะไรสักอย่างหนึ่งอะลืมมันเพลงหนึ่งแบบไปปังนะเว้ยอะไรสักอย่างหนึ่งร้องจับทำนองไว้ได้แล้ว พูดได้เลยแบบ จากที่ไอ้ นะ เอาละเสียงประจำตัวกำลังเปิดร่างอยู่ นี่มันประเทศของไอ้หวานล้านหน้าหรือเปล่าเนี่ยนี่มันดินแดนอะไรอ่ะ โอ้โห ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม ขออนุญาตแล้วกันครับไม่สักประมาณ14 นาทีพอเดี๋ยวผมพูดจริงๆนะครับพอดีว่าขอพูดคำหยาบไปนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลืมคลิปนั้นไปเถอะครับไอ้ฉากเมื่อกี้ นะออกเรากับหอกเขานี่ยาวขึ้นไหม <coughs> ไม่ไหวแล้วเริ่มทนไม่ไหวแล้ว แป๊บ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  แล้วเมื่อไดโนเสาร์ไปยิงกันมันจะเป็นยังไง บอกเลยนะ ว่าไอ้หวาดล้านหน้านี่โคตรอันตรายอ่ะ ไอ้หวาดล้านหน้านี่หนักแล้วพวกเราจะหนักแล้ว หนักแล้วตอนนี้จะหนักแล้ว พวกเราต้องบุกแล้วแหละ บุกเลยตอนเนี้ยตอนนี้บุกเลย บุกทหารฝั่งเรานั้นเต็มแม็กไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่นักธนูนักธนูเรื่องนักธนูด้วยตัวนักธนูด้วย มียักษ์แค่ตัวเดียวเอง โคตรยากอ่ะโคตรยากเป็นนักเลย สปาร์ตันโอ้โห นี่แค่หนึ่งตัว บอกเลยถ้าแกเป็นนักเที่ยวแบบเรือน่ะแกไม่รอดแน่ ไอ้นักเวทอะมันมีเลือดเท่ากับนักดาบเลยแต่เนี่ยเลยหนักเลย หนักเลยหนักเลยชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนอ่ะตาเนี่ยตานี้สู้ตายก่อนตานี้สู้ตายก่อน ตานี้สู้ตายก่อนถอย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 ครับก่อนถอยครับนักเวทเดี๋ยวนักเวทตาย นักเวทตายนี่ซวยหนักหนักไหมเฮ้ย สู้ไป เอ้ยรีวิวรีวิวรีวิวไปไอ้นี่นี่ไปไอ้นี่ ไปมึง มึงเสือกกับกูเลยไอ้ควาย มึงทำอะไรกับลูกน้องกูวะ
Forward.
ไอ้สัส มึงจะเสือก ไอ้ควาย ได้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูในจริงๆแน่ๆควาย สร้างหายเรื่องแม่งกันเลย ได้สร้างหาย มึงจะต้องเป็นกูแล้วไอ้ควาย
Attack.
แม่ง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  เอามือเจอใช่ไหมมือเจอใช่ไหมไอ้ที่ไงวะ ไอ้นี่ไอ้ทหารค่ะ ไอ้ทหารฝั่งอะไรสักอย่างนึงดีเนี้ยไอ้ นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ อ๋อมึงเจอกูแน่เลยนะไอ้ดาบล้างหน้ามึงโดนกูแน่แน่ควาย โอ้ยไอ้เรื่องนี้มันเหลือ2 ขีด มันเหลือ2 ขีดแล้วโว้ย แม่ง ไอ้สัตว์แม่งเจอยักษ์คนยักษ์สองไอ้นี่มัน double ยักษ์
All I've ever done was to protect
โอ้โหมันเป็นไปเลยแต่ตอนนี้อิมมอร์ทัลของ
Immorta. Once again, the Order Empire
ปัจจัยของมึง กูโอ้ยโอ้ย
has taken everything.
ที่อะไรบิดคมคมไอ้นี่เฮ้ยไอ้นี่มันบิดคมคมนี่หว่า เอาไอ้ต้นหายไปไหนวะโอ้ มันกลายร่างเหรอวะไอ้ควายไอ้เหี้ย อะไรอะ เฮ้ยไอ้วาดแล้วนะเดี๋ยว ขอแป๊บนึงครับท่านผู้ชมผมขอ save แป๊บครับ save ภาพอันนี้ไว้ก่อนพอดีว่าผมคิดเดี๋ยวผมเก็บไว้สะสมนะครับ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ save ไว้ด้วยเลย เดี๋ยว20,000ต้อง20,000อยู่แล้วแต่ไอ้นี่โอ้โหไอ้ตัวยักษ์มันบัง รู้ไหมว่ามันนี่เท่าไหร่ท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นนึงครับท่านผู้ชม ดูทหารฝั่งผมก่อน ยากไหม ยากไหมทีนี้ยากครับ ยมันชื่อว่ารัฐขอบไม่ใช่มันเลยุรัฐขอบผมอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยไอ้นี่มันทำให้เลือดเราเหลือครึ่งเลยนะ อาทยอสโอ้โห
Forward.
ไม่มีตัวบู damage ด้วย
Forward.
ตอนนี้ยากแล้วยากมาแล้ว ตอนนี้ยากแล้ว แต่พวกเราโอ้ไม่นะนักเวทพวกเราโอ้โหแตกไปอะแตกไปหนึ่งเลยอะ รัฐทัดช่วย
Attack.
สู้ตายนี่มันสมเด็จพระนเรศวร ว้า ยากแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ยากแล้วตอนนี้ยากแล้วตอนนี้ยากแล้ว ตอนนี้โคตรยาก ระวังด้วยท่านผู้ชม ด่านนี้มันโคตรยากเลยไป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 ก่อนไป ไปมัน ไปไป มันยากวะ ไปมึงเดี๋ยวมึงเจอยักษ์กูแน่ไอ้สัส มึงจะเจอยักษ์กูแล้วไอ้ควาย นี่จะเจอยักษ์กูหน่อย เจอกูนะเว้ยพวกมึงถอยกูบอกให้พวกมึงถอยพวกมึงถอย ฆ่ามัน กูบอกให้พวกมึงฆ่ามันโว้ย ไม่ใช่หนีวะ ทำยังไงเนี่ยวะไอ้สัส ไอ้เหี้ย มึงพวกมึงระวังนะเว้ยพวกกูเนี่ยจะสู้ไปด้วยกัน พวกมึงมาช่วยกันไว้เว้ย ถ้าสู้กันไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วมันที่ไม่พาพวกแกอย่างนี้ โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ต้องแล้ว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  ในตอนนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นสิ่งที่พวกเรามันจบไปเลย จบกัน เออสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าไอ้ไก่ มึงเสร็จกูไว้วะ เห็นยังเห็นยังวะเห็นยังวะ โอ้โห
Excellent work, Atreus.
โอ้ทมที่ดีดิ
It's good to have you back.
ขอโทษ
You don't have me, Zeleros.
คุณเซโรโรครับพอดี อยู่วี
You never will.
หยุด คุณไม่ช่วยพวกเรา
Have it translated,
ผมอ่านไม่ออก ครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับพอดีผมตกอังกฤษครับท่านผู้ชม
melted down, sent direct to me. Zarek has held my crown long enough.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไม่เหมือนอาณาจักรข้าเลยนะท่านผู้ชม
The story I'm about to tell is not of heaven or of hell.
โอเคครับท่านผู้ชม ข้ามผ่านนะภาษาอังกฤษไม่ออกครับเดี๋ยวผมขอตัด เดี๋ยวผมขอ
It's not of any place you know,
skip เลยครับขอ skip ก่อนนะครับขอ อนุญาต skip เลย
and if you did, you dare not go.
ตอนนี้ เป็นภาคที่ แบบเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
It's full of love, war, and death,
แบบ สัตว์
and begins with the first breath.
เลยอะแบบ ภาษารัสเซียเป็นคลิปนี้แหละที่จบไวแล้ว
V lay wrapped in his cocoon, dreaming of what might be.
ท่านผู้ชมครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับมันเป็นเรื่องราวของ
An eternal slumber, an infinite loneliness with nothing for him to see.
เรื่องราว ของจุดกำเนิด ของออเดอร์น่าจะเป็นเรื่องราวของวีนั่นแหละ
In the abyss, he dreamt of seeing his reflection, his lack of companionship his only imperfection.
ผมว่ามันมีตัวนี้เลยเนี่ ย
This sudden realization jolted him awake. In that moment, time began, like the birth of a snowflake. He removed his thousand eyes and cast them into the darkness, creating the stars and space. He chose one planet among the rest for his final resting place. He called it Inamorta, the first word ever spoken. To feel alive, he needed children, or he'd remain heartbroken. He knew not of pain or suffering, only the need for a son and daughter.
โลกเลย
From his body, in his likeness,
โลกโลก
he created the elements,
โลกโลกตกน้ำ โอเคครับผมขอตัดไปเลยนะครับ
earth and water.
เพราะผมจะเป็นคลิป
This new empire could live and die and truly had a soul.
ไม่ เคยตัดไม่ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นตัวเลยแล้ว
Their love of life and fear of death
กัน เพราะว่า ดูรูปนี้
made them too powerful to control.
อันนี้ยังไม่ถึง4 นาทีนะ
The air elementals could not stop them at their border
อันนี้เป็น เรื่องราวของมันที่แบบ
and prayed that he would bring freedom, justice, and order.
รู้สึกว่ามันผมใส่ ลูกอมด้วย ผมใส่
The hate of fire burned so hot that nothing would survive.
แล้วก็ไม่ใส่ปีก
He had a choice:
ผมใส่
destroy it all,
ด้วยโอเคครับผม มาเผื่อด้วย
or make himself alive. One final act before he'd come down and strip himself of godly power.
คลิปที่
He'd create the Order Empire with a single
โอเคครับไม่ติดตามครับท่านผู้ชม
magic flower.
ท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามช่องผมมาด้วยนะครับถึงมีแค่10คนก็เถอะ เพราะว่าผมก็ พยายามทำคลิปที่ดีแล้วครับ ก็มีภาคคำหยาบไปเยอะอยู่นะครับพอดีว่า มันอะมันดีอะมันดีอะมันดีอะ เอาละครับนี่เป็นเนื้อเรื่องของ Stick War 3 ในเวอร์ชันโหมด normal นะครับแต่ถ้า Insane นี่ผมขอไม่เล่นแล้วกัน Insane กับ Hard นี่ผมไม่ขอเล่นนะ โอ้โห normal hard insane over โอ้โหนี่จบ Stick อันนี้มันจบหนังสักห้าหนึ่งนะครับขอบคุณครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับถ้าท่านผู้ชมนั้นมาดูกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยครับให้ด้วยของคนนั้นดู แค่นี้นะครับตอนนี้ผมขอตัวลาคำชมนะครับว่า ใครดูคลิปนี้ขอให้คนนั้น ไม่ต้องพูดแล้วกันขอให้คุณจบด่าน insane ไวๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแล้วผมจะเข้าใหม่นะครับ นับหนึ่งนะครับ3 2 1